โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเราชาว อ่า One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็บอกวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในวันที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ลืมดูคลิปตัวเองนะครับ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะก็ก็ดูที่คลิปกันแล้วกันนะ ผมก็เขียนเอาไว้เหมือนเดิมนะผมนะ เหมือนเดิมก็ผมวันนี้เราก็มาอัปเดตพลังกันนะครับอ่าคือตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องเพชรนะฮะเออเริ่มจะซื้อตัวดำไม่พอเลยสิบสามใบก็ประมาณ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับ ซึ่งเราเอ่อเหลืออีกแค่วันเดียวนะผมนะเอาไม่เป็นไรครับผมไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราดันไปใส่สุด อ่าตัวกิโลกิโลนะครับ เราก็เลยอดได้แต่ไม่ใช่ปัญหาครับผมนะ เราแบบอืมยังไงก็ได้ทุกคนเข้าใจไหมคืออย่างที่ผมบอกอยู่เสมอว่า ผมไม่ได้เน้นเซิร์ฟไทย ผมเน้นเซิร์ฟอ่า เซิร์ฟจีนย่อแล้วทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเซิร์ฟไทยผมก็อย่างที่ผมบอกผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างทุกคนนะ ส่วนน้องๆก็ขึ้นพลังกันเต็มเลยครับผมนะ คนนี้ก็ขึ้นพลังแล้วเหมือนกันนะผมนะ ซึ่งเป็นน้องที่ทักมาผมถามว่าเล่น สายฟรีแต่สายเติมแน่นอนครับผมสายฟรีนะ คือก็อยากเติมนะแต่ผมนั่นแหละครับผมยังเติมไม่ได้นะครับ <coughs> เพราะว่าผมเติมไปในคลิปอ่าเติมเติมให้แฟนนะผมนั้นเติมให้แล้วนะก็เลยหมดตูดไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาตังค์ใหม่ก็ได้ทุกคนอ่ะเรามาอัปเดตตารางกันดีกว่าครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ สี่ร้อยสามสิบสอง แล้วนะครับผมนะ ส่วนผ่านด่านนะผมนะจำนวน สี่ร้อยสามสิบ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ด่านนี้ไอ้พูดผิดพูดผิด อันดับด่านนะผมนะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ก็คือเคลียร์ด่านนั่นเองผมเคลียร์ด่านได้แค่ หกร้อยสี่สิบสี่ ด่านนะครับผมนะ หรือประมาณ หกร้อยสี่สิบสี่ ดาวป่ะใช่ไหมเออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาแต่ช่างมาเถอะ ส่วนอันดับตัวละครผมอยู่ที่ สี่ร้อยเก้า ผมนะ ส่วนตัว ที่ติด top อันดับอยู่ตอนนี้ก็คือโซนิกของผมนะผมนะ ส่วนกิลตอนนี้เราขึ้นมาแล้วผมอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับ อืม เป็นกิลใครก็ไม่รู้แต่ก็อยู่ต่อไปเหมือนเดิมนะจ๊ะ อืม ส่วน เอ่อ ตัวดำก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมมีอยู่ประมาณ แปดสิบเก้า ใบทุกคนนะ มัน มันทันอยู่แล้วทุกคนนะ มันทันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงจ๊ะ ส่วนอันดับใน พี พี ครับผม เราก็ยังอยู่เหมือนเดิมขี้เกียจนะผมนะ แล้วก็ไม่ได้ไปบวกกับใครนะผมนะ อืม เดี๋ยวดูว่ามีอะไรอีกไหม เพราะว่าเวลาผมอัปเดตทีไรเนี่ยผมมันไม่ค่อยมีอะไรให้ผมทำสักเท่าไหร่นะ <coughs> อ่าผมมารับของก่อนแล้วกันนะครับผมนะ อย่างน้อยก็ให้มันเกินสิบนาทีเนาะ อืม ไม่ใช่อะไรหรอกคลิปมันจะได้ยาวๆทุกคน แล้วก็ดีไม่ดีก็อาจจะได้ใส่โฆษณานิดหน่อยนะครับ อืม ทำเป็นรายได้นะครับผมนะ ก็ช่วยกดติดตามกันหน่อยแล้วกันนะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ อืม ผมขอเช็คอะไรหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว พวกเปิดของอ่ะ ตรงนี้ก็เปิดนะ อืม ผมก็ยังเสียดายนะ ผมอยากได้หิน อ่า ฮีโร่มากกว่าตอนนี้ ต้องรอกิจกรรมแฟลชมานะทุกคนนะ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าเนาะ อ้อเดี๋ยวผมน่าจะใช้ตรงนี้ห้าร้อยให้หมดนะครับ เพราะว่าน่าจะเอาเพชรตรงนี้เนาะอืม ผมจะเอาเพชรตรงนี้ให้หมดนะ แล้วก็อัพเงิน แล้วก็เราเอาไอ้กระป๋องม่วงเนี่ยไปยัดไอ้นี้ด้วยนะผมนะ อย่าลืมนะมาทำ quest นะจ๊ะ นี่มันมาตีตรงนี้ด้วยนะ นี่นี่ quest เอาผมสามารถเสกได้เดี๋ยวผมค่อยเสกละกันนะอืม โอเค เซิร์ฟไทยก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคน งั้นเราไปเซิร์ฟจีนย่อกันดีกว่าทุกคนเนาะ โอเคไหมทุกคน เพราะว่าเซิร์ฟไทยมันมีแค่นี้จริงๆ อัปเดตก็ไม่มีอะไรมาก ความจริงผมอยากจะสุ่มเจนอนนะ แต่นั่นแหละฮะ คือตั๋วไม่พอนะ อ้อใช่ แล้วก็ได้ข่าวว่ามันจะมี เอาเอาฟูบุกิใช่ไหมอืม ฟูบุกิร่าง ยู อาร์ แล้วผมนะ เป็นตัวใหม่ของซีซั่นปีหน้าครับผมนะ โอ้โหบอกแล้วว่าแหลมเจี๊ยบเลยครับผมนะ เดี๋ยวถ้ามันเข้าเซิร์ฟจีนเมื่อเอ่อจีนย่อเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมอ่าแปลให้นะทุกคนนะ แปลแบบคร่าวๆเนาะ โอเคไหมอืม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันต่อในเซิร์ฟจีนกันดีกว่าทุกคน ไป let's go เซิร์ฟจีนครับผม yeah โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อ่า แล้วก็เราก็มาอัปเดตพลังกันหน่อยกันดีกว่าทุกคนนะ <coughs> ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สิบหกนะผมนะ คนดีของเราก็อยู่อันดับสิบนะผมนะ ตอนนี้ผมก็ต้องแซงคนนี้นะผมนะ คนนี้เขามีตัวอะไร โอ้โห มีตัวดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อันดับตอนนี้อยู่ที่สิบหกนะครับ พลังลบอยู่ที่ประมาณหกล้านนะผมนะ อืม โอเค ใช่ปะ หกล้านนี่พัน แต่เออล้านถูกแล้ว เมาเลยกูเนี่ย อืม ส่วนด่านนะผมนะ ผมเคลียร์ไปแล้วผมนะ เก้าร้อย เจ็ดสิบสี่ผมอยู่อันดับที่สิบสองแล้วนะจ๊ะ อืม ถือว่าใช้ได้เลยครับผมนิดนึง <coughs> ส่วนตัวละครสุดแกร่งของผมนะ ผมอยู่อันดับที่สิบแปดนะผมนะ ก็แน่นอนก็คือ เอ่อ ไม่ใช่โซนิกแล้วนี่หว่า ลืมไป นั่นก็คือเด็กนะครับผมนะ เย้ เด็ก ยู อาร์ ของผมเอง ผมยัดเลือดอย่างเดียวนะครับ ดูดูดูเห็นไหม ยัดเลือดกับตอนนี้ก็ใส่แต่แบบนี้ไปก่อนนะ อืม มันไม่มีเปอร์เซ็นต์เลือดนะทุกคน ส่วนกิลของเราก็เหมือนเดิมครับ โนหนึ่งตลอดกาลครับผมนะ ในเซิร์ฟ เอ่อ เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับผมนะ อืม <coughs> ไปดูซิมีอะไรให้เราได้ใส่บ้างไหม <coughs> คือทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมถึงทำเสียงแอมแอมหรืออะไรนะ คือ กูเป็นไข้นะฮะ <laughs> เป็นไข้แดงนะทุกคนนะ อืม เดี๋ยวดูซิวันนี้มีอะไรให้ทำบ้างเอ่ย มี quest อะไรบ้างเอ่ย โอเคนี่ยังไม่ได้เล่นเลยทุกคน อ่า โซนิกอันนี้ไปแล้ว หรือว่าจะเอาแฟลชประกายแสงหรือเปล่า แต่โซนิกเราเราไม่ทำต่อนะ โซนิกเราเราจะตันแค่ห้าดาวก็พอนะทุกคนนะ อืม โอเคผมเอาอันนี้ละกัน ฝัดประกายแสงกันละกันเนาะ คือโซนิกอะผมผมอะเอาตรงนั้นจะปั้นต่อเป็นหกดาวก็ได้ทุกคนแล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมผมว่า ปั้นห้าดาวก็พอแล้วทุกคนเพราะว่าโซนิกผมเรามา boost ความไวไง เรามา boost แค่นั้นก็พอแล้วเว้นแต่ว่าจะเน้น damage แบบอันเนี้ยนะแต่สำหรับผมผมว่า เอาเอาเอาไปทำอื่นดีกว่า <coughs> อย่างเช่นตอนนี้มันมันให้เลือกระหว่างอ่าโซนิกกับแฟตใช่ไหมอย่างเช่นผมเอาแฟตไปไปอัพเป็นสี่ดาวอะไรเงี้ยอืม เอามาทำทีมรองทุกคน ส่วนทีมหลักก็ยังเป็นโซนิกเหมือนเดิมนะแต่แค่แบบ เศษมันต้องหาเพิ่มนะทุกคนผมพอใจห้าดาวแล้ว ผมไม่ต้องการเพิ่มนะแล้วก็ damage โซนิกก็มันก็ไม่ได้แรงขนาดที่จะฆ่าฝั่งข้ามได้ทุกคนผมลองดูแล้ว เราก็แพ้ดีตอนนี้ยังเป็นโนหนึ่งอยู่ก็คือเป็น เอ่อราชาทะเลลึกนะครับผมตอนนี้คือเป็นโนหนึ่งมากต่อยแรงเหี้ยเลยนะผมนะ แล้วก็อีกไม่นานก็จะมีเอ่อฟูบุกิใช่ไหมฟูบุกิ ยู อาร์ จะมาผมนะแต่สำหรับผมรู้สึกว่าฟูบุกิก็ยังไม่แรงเท่าตัวนี้นะเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่ามันดียังไงครับผมแต่ที่รู้เหมือนมันเอามาฆ่าเออแฟตนะครับผมนะซึ่งหลายคนก็คงจะคิดในใจอ่าเหมือนผมใช่ไหม พี่พี่สุ่มมาแล้วพี่ไม่เสียดายเหรอคือคือเอาตรงๆพี่ก็เสียดายนะแต่ทุกคนลองคิดดูนะถ้าเราถ้าสมมติถ้าผมสุ่มแบบฟูบุกิจริงๆอ่ะ ผมสุ่มโดยการันตีไม่เกินไม่เกินร้อยแปดสิบใบอ่ะแล้วผมมีหินตัวนี้สองสองสองอันใช่ไหมถ้าผมไม่โดนการันตีแล้วผมได้โอ้โหผมบอกเลยนะโอ้เก็บตัวยาวๆไอ้น้องอืม บอกเลยว่าชิวๆอ่ะครับ เดี๋ยวมารับของกันก่อนมา โอเคครับผมประมาณนี้อืมน่าจะไม่มีอะไรละ แล้วก็ใครใครที่แบบอยากได้เพชรเพิ่มนะครับก็มาเอาตรงนี้ก็ได้นะ ผมลืมบอกไปนี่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  ตรงนี้นะครับผมนะได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะนี่ โอเคเซิร์ฟไทยก็เหมือนกันนะอืม โอเคมีอะไรให้อัปเดตไหมวะอ๋อใช่รับของตรงนี้โอเค quest สุดท้ายอย่าลืมทำ quest ทุกวันนะทุกคนนะอย่าให้เหลือนะทำ quest ทั้งหมดเลยนะยิ่งเป็น quest ที่มันเป็น อี เอ็กซ์ พี อะทำบ่อยๆทุกคนเชื่อผม ผมบอกเลยว่า ชิลๆอ่าทำอะไรดีเหลือกี่นาที ตอนนี้แปดนาทีแล้วผมนะอีกสองนาทีเราทำอะไรกันดีทุกคน อืมเอ๊ะรู้แล้วเราไป พี พี นิดนึงแล้วกันไม่ได้ พี พี อันนี้นะอันนี้ผม พี พี ไม่ไหวนะ ผมลองดูแล้วมันไม่ไหวจริงๆนะจ๊ะอืม เราจะ พี พี ตรงนี้กัน นี่ มาสมหากันเลย อ่าคนนี้มีอะไร โอ้ เชียแต่แต่ผมว่าสู้ได้อืมเนี่ย โอ้เชียนี่สู้ไม่ได้เลยว่ะ เพราะตัวมันดีทุกคนตัวมันดีโอ้ย อันนี้ยังหนักเลยทุกคนคือพลังพลังผมอาจจะเยอะกว่าเขาก็จริงนะแต่ว่าตัวละครเขาแน่นกว่าเข้าใจไหม เปล่าคนนี้แล้วกันมันผมว่าน่าจะชนะ ผมจัดเซตประมาณนี้แล้วกัน ส่วนแฟลชของผมก็ความจริงไม่ต้องเอาเข้ามาก็ได้แฟลชผมน่าจะเอาตัวอื่นใส่เข้าไป เอิ่มเอาตัวนี้แล้วกัน แฟลชนี่ผมเอามาเพิ่ม damage ทีมเฉยๆทุกคน แต่เอาไปใช้งานจริงถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ผมไม่ใช้ดีกว่า มาครับผมว่าเราจะไหวไหมครับผม จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห อยู่ใกล้ขนาดนี้ เมดูซ่าน่าจะไปก่อนไหมโอ้เมดูซ่ายังไม่ไปทุกคน โอ้โหไม่อึดว่ะ นะครับ โป๊ะหนึ่งทีครับผมเป็น skill ไล่นะผมนะ <coughs> กาโลก็ไล่ต่อครับผม ต่อไปก็เป็น เอ่อ มันชื่ออะไรก็ลืมแล้ว <coughs> ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะฮะ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว มังเสวรัตอะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โหแม่งโล่โล่ปู่บอมก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย นี่กูคิดถูกไหมเนี่ยกูเอาเด็กเนี่ยฮะ <laughs> ผมรู้สึกว่าโล่ปู่บอมก็หนาเหมือนกันนะทุกคนนะ เอาจริงอะ แต่ที่มันหนาเนี่ยมันมันอาจจะเป็นเพราะยุงนะ ผมว่าโล่ปู่บอมมันมันก็เหมือนโล่อันนี้นะทุกคน แต่ว่า โล่เด็กมันจะดีกว่าไงทุกคนเข้าใจไหม เพราะว่าโล่เด็กมันจะป้องกันทุกสถานะไง ประเด็นเนี่ย มันดีตรงนั้นไง คือตอนนี้ทีมผมอ่ะมันติดปัญหาตรงที่ว่าทีมเรา damage มันมีไม่ค่อยเยอะทุกคน กาโร่กับบ็อกซี่แมนมันก็เอาไม่อยู่แล้วทุกคนนะ ผมลองแล้ว โอเคมายังไงครับ จังหวะนี้ปาดมาแล้วผม อือหือแต่ก็ไม่แตกนะ เพราะโล่เราหนากว่านะผม ส่วนจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ ผมผมผมใส่สุดไง ผมใส่คอเวลเวลสี่ไปแล้วไงทุกคน ก็คือคออันที่สองอ่ะ ผมจัดให้เรียบร้อยแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นชิวๆอัศวินจักรกลผมยังไงครับ โอ้ยยังไม่ถึงตาอัศวินจักรกลว่ะ อัศวินจักรกลที่ผมเนี่ยมาละ โอ้โห ผมจัดให้เรียบร้อยแล้วนะ เรื่อง damage เนี่ย ผมว่าอัศวินจักรกลนี่ damage แม่งดูดิ ปาดโคตรแรงเลยครับผมนะ โอเคครับผมโซนิกกับผมยังไงครับ บอลเข้าไปหนึ่งที โอ้โห ติดยุงอีกแล้วนะครับ กาโลไล่ต่อครับผม ส่วนเด็กของเรายังไงครับ เด็กยังไม่ไปครับผมโอ้ยปาดโคตรแรงเลย เด็กมาครับผมบอลยังไง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดปุ้ง <coughs> โคตรเบา เบาอย่างกระตดหมดเลยนะครับผมนะ โคตรเบา แต่ทีมเรานี่ก็ ก็โออยู่นะ โอเค มันยัด ulti มาละ ก็ยังไม่เป็นไร ยัดมาเลยน้อง พี่มีอะไรแท้งท็อปมาเสวรัตอะไรสักอย่างนั่นแหละ ที่มันจะลด damage ให้ แล้วก็มี อัศวินจักรกลของผมที่มันลด damage คีให้อีก โอ้โห ลด damage แล้ว damage อีก นี่ถ้าผมมี ราชาอะไรนะ ราชาทิลิลึกเนี่ยโหมันเลยเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนนะทุกคนนะ ตั๋วเราเก็บทันอยู่แล้ว ราชาทิลิลึกถ้าเราจะเอาอะนะ อืม แต่ความจริงผมอยากได้โซนิกกับทุกคน โซนิกอะได้ข่าวว่าจะมีโซนิกมาด้วยนี่ ไม่รู้เป็นข่าวจริงข่าวลือนะ เป็นวงมันเป็นข่าววงในทุกคน เขาบอกว่าจะมีโซนิกร่างใหม่มานะ ซึ่งผมก็รออยู่นะว่าจะมายังไงนะครับผมนะ แต่ตอนนี้ก็ นั่นนะครับผมอะไรอะเอาโป เน็ตผมหมดนะฮะความเร็วเน็ตหมดนะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นแค่ความเร็วเน็ตที่ผมไอ้นี่อะไรวะที่ผมเอ่อ ใช้แต้มแรกครับทุกคนอืม เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งยุงแม่งแบกจังวะ ผมผมกำลังคิดอยู่นะเซิร์ฟไทยอ่ะ ถ้าผมจะสุ่มอ่ะผมเอายุงแล้วก็ราชาทะเลลึกเนี่ยมันจะอึดขนาดไหนวะกูอยากรู้ว่ะ ทีมมันจะไม่อึดเลยเหรอวะถามจริง คือมันเป็น beta ที่แบบยื้อเกมมันทุกคนเข้าใจไหมมันยื้อเกมกันน่ะอืม แต่ปัญหาก็คือถ้าสมมติว่าที่ที่ฝั่งของข้ามมีซอมบี้แมนคือจบเลยนะทุกคนคือตอนนี้หลายคนอ่ะชอบชอบแบบข้ามซอมบี้แมนกันเยอะนะทุกคนอย่างเช่นเซิร์ฟผมอ่ะเซิร์ฟผมเป็นซอมบี้แมนแทบไม่มีเลย แฟลชประกายแสงก็ไม่มีเหมือนกันทุกคนตัว speed damage ไม่ค่อยมีนะทีมเอ่ออันนี้ไม่ใช่ทีมดิเซิร์ฟผมเนี่ย ดูดิยังไม่ตายอ่ะโอ้โห นี่มันกี่นาทีเนี่ยโอ้นี่มันเกือบสิบนาทีแล้วทุกคนนะผมว่าเราเราน่าจะข้ามดีกว่านะผมผมว่ามันมันน่าจะนานไป แต่ทีมผมน่าจะชนะนะเพราะว่า เอ่อนั่นแหละฮะมันก็ดีแค่อึดนะผมนะอ้าว เอ้ากูแพ้เฉยผมว่าผมแพ้รอบ ผมแพ้รอบแน่ๆรอบมันหมดพอดีทีมผมมาอึดแล้วทุกคนแล้วพลังลบมันน้อย โอ้โหกูก็มั่นใจสัตว์นึกว่าจะชนะเห็นไหมผมบอกแล้วตัว damage ผมมันมันไม่ไหวจริงครับบ็อกซีนแมนนะ มันมันแบกให้ช่วงต้นเกมทุกคนหลังจากนี้มันก็สู้ไม่ได้แล้วกาโร่ก็เหมือนกันครับมันทำอะไรไม่ได้แล้วกระโปกมาครับบอกเลย โคตรกระโปกมานะครับตอนนี้ผม เอ่อไม่ได้เน้นอ่าอะไรนะเด็กให้มันเป็น damage นะทุกคนนะผมก็เลยอาจจะกระโปกนะครับผมนะดีๆแค่อึดเอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอตัว damage ก็คือ อ่าราชาทีลึกนะผมนะแล้วก็มีเอ่ออาจจะเป็นฟูบุกินะผมนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีว่าผมจะเอาตัวไหนนะ แต่นั่นจะเอาเป็น ราชาทีลึกแหละเพราะมันมีสะท้อน damage ทุกคนแล้วมันทำให้ทีมอึดนะผมว่าน่าจะเอาอะไร อ่าเดี๋ยวดูกันก่อนทุกคนกว่าจะ return อีกทีก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะ กว่าจะ return ก็ได้สองเดือนใช่ไหมทุกคนสองเดือนหน้าปะ อ่ะหลังจากตัวนี้หมดไปแล้วนะครับอีเวนต์นี้มันก็จะมีตัวถัดจากตรงนี้นะไอ้ตรงบริเวณนี้นะผมนะก็คือฟูบุกิ อ่าฟูบุกิมาปุ๊บตัว return จะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะอืมเนี่ยตัว return ก็คือ อ่าซอมบี้แมนนะครับผมนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวที่สามต่อจากตัวนี้นะผมนะอ๋อมีคนกดรักให้ผมนะครับ <laughs> ผมกดไลค์ดิ้งอะไรตอนนี้ไหมอ่าส่วนตัวที่สามเนี่ย ถ้ามันมาปุ๊บตรงนี้นะถ้ามันมาปุ๊บเนี่ย ตัว return จะเป็น ราชาทะเลลึกของเรานะครับผมนะเราก็ต้องรออีกสองเดือนข้างหน้านะครับผมนะนะสองเดือน สองเดือนแล้วตรงนี้จะเป็นกลางเดือน ถ้าถามว่าเออพี่ทำไมพี่ไม่เอาตอนเริ่มต้นคือกูอยากได้เริ่มต้นนะแต่ตัวมันไม่พอน้องแล้วถ้ามันมีตัวที่แบบว่ามันกันสะท้อน damage พี่ก็จะไม่เอาตัวนี้หรืออาจจะเอาเหมือนเดิมเพราะว่ามันมี damage อยู่ใช่ไหมเออตัว damage แล้วก็เพิ่มลูกไฟด้วยนะครับแต่ก็ต้องดูกันก่อนอนาคตอ่ะอาจจะมีตัวที่มันโหดนะครับมันแก้ทางเรื่อยๆเลยคืออยู่ที่ความชอบนะทุกคนแต่เราก็ต้องดูด้วยว่า beta นั้นเราสู้ไหวไหมอย่างเช่นตัวเนี้ยได้ใช้ยาวแน่นอนครับราชา อ่าทะเลลึกของเรานะผมนะเพราะมันมีคล้ายเหมือนซุปเปอร์ดาร์กชายขนาดซุปเปอร์ดาร์กชายเนี่ย ตก beta ไปแล้วนะมึงก็ยังอยู่ใน beta อยู่นะทุกคนโอ้โหด้วยความที่มันสะท้อน damage ได้ทุกคนผมบอกแล้วมันเอามาฆ่าไอ อะไรวะเอ่อพี่ดำของเรานะครับตัวนี้นะครับเพราะมันมี damage ไงไอ้เฮีย damage แล้วมันติดคีด้วยนะสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ผมกะว่าจะจัดอาวุธด้วยนะโอ้ผมกะว่าจะจัดอาวุธอยู่ถ้าถ้าผมทันนะนะ ผมจะจัดอาวุธนะผมนะตอนนี้ผมมีตัวอาวุธอยู่ประมาณอ่าสี่สิบใบครับผมผมขาดอีกประมาณ อ่ายี่สิบใบทุกคน เพราะว่ามันการันตีคือเจ็ดสิบใบนะผมบอกเลยว่าผมเอาแน่นอนครับแต่ก็ต้องดูก่อนนะว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหม อ่าผมผมไม่อยากตาม beta นะแต่ว่า บางบางตัวเราก็ต้องตามนิดนึงกันทุกคนนะเพราะว่าถ้าเราแบบ ตามแต่ตัวที่ชอบแบบมันบางบางบางตัวนะใช้คำบางตัวนะผมไม่ได้บอกว่าทุกคน อ่าเอาตัวนี้แล้วมันไม่ดีหรือยังไงนะคืออันนี้คือความคิดเห็นผมส่วนตัวนะคือเล่นตัวชอบแบบมันได้อยู่แล้วทุกคนแต่บางครั้งอ่ะ ถ้าตัวที่เราชอบตัวเนี้ยมันโดนแก้ทางไวเกินไปอ่ะแล้วเราสู้ไม่เต็มที่เราอาจจะเบื่อเกมก่อนเข้าใจไหมเออแต่ถ้าคุณแบบไม่ได้สนใจเรื่อง พี พี อยู่แล้วไม่ได้สนใจเรื่องเฮียอยู่แล้วก็ จัดเลยครับผมเหมือนเจนอสนี่ไง เจนอสในเซิร์ฟไทยตอนนี้ก็หลายคนก็จัดอยู่นะผมเห็นอยู่นะคือมันเป็นลูกรักของแต่ละคนนะเนาะเพราะฉะนั้น อ่าใครจะสุ่มอะไรก็ แล้วแต่ครับผมนะแต่ที่รู้คือต้องสุดนะจัดให้สุดไปเลยครับผมนะอ่าเพื่อลูกรักของเรานะโอเคคลิปวิดีโอก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมนะ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปกันแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะมาลงเกมอื่นบ้างนะผมนะผมไม่ได้ลงเกมอื่นแล้วนะเอาจริงผมรู้สึกว่าผมยังไม่มีไอเดียในการลงเกมอื่นเลยแต่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราก็เอ่อดูกันต่อไปนะอืมอยู่กับผมไปนานๆจนถึงปีใหม่เด้อเดี๋ยวผมมีคลิปปีใหม่ด้วยนะเดี๋ยวรอรอดูก่อนว่าผมจะทำคลิปอะไรอาจจะกินหมูกระทะก็ได้นะทุกคน <laughs> อาจจะไลฟ์สดกินหมูกระทะนะทุกคนนะโอเคใครที่ชอบคลิปวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับผมนะอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามกันได้จนถึงตอนนี้ร้อยกว่าอ่าร้อยกว่า sub แล้วผมนะร้อยห้าสิบหกคนแล้วมั้งผมจำไม่ได้แล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบผมไม่เคยแบบถึงเยอะขนาดนี้ด้วยด้วยลำแข้งตัวเองเลยนะเอาจริง <laughs> ขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย